สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการสลับเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้ก็จะมารับทำอินโทรนะครับ วันนี้ ถ้าเกิดเสียงล้มเข้าก็ขออภัยกันด้วยนะครับ โอเคครับก็วันนี้มารับทำอินโทรเอ้ยไม่ได้มารับทำอินโทรครับครบ50 sub นะครับ ผมรับทำอินโทรแบบ หน้าอินโทรผมที่ผมทำใหม่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้ครับผมก็ มาครับรับทำอินโทรครับเอ้ย ผมก็จะ50 sub นะครับ ผมรีบทำแบบอินโทรผมนะครับแบบหน้าคลิปครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเอาไป ตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบาย